สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิว บาเร็ตต้า 92fs ของอิตาลีครับ นะครับหยิบปืนครั้งก็เช็คกระสุนในรังเพลิงไม่มีครับปืนปลอดภัย เป็นปืนที่ดีอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ปืนกระบอกนี้ผมซื้อมาประมาณ ปีกว่าแล้วครับ ยิงกระสุนไปประมาณน่าจะ100 นัดได้แล้วครับ เป็นปืนที่ดีกระบอกหนึ่ง ไม่ค่อยติดขัดครับ ใช้งานดี ผมชอบครับ ที่ผมชอบก็ชอบตรงลำกล้องมันเปลือยครับ ลดปัญหาการคาบปลอกครับ ยิงไม่ค่อยขัด ผมซื้อราคาสวัสดิการนะครับ ซื้อมาในราคา 45,000 ถ้าซื้อหน้าร้านก็อยู่ประมาณ 85,000 ครับ แถมแมกกาซีน 2 อันครับ นี่ครับ แมกกาซีนบรรจุได้ 15 นัดครับ 2 ตัว เดี๋ยวว่างผมจะไปรีวิววิธีการยิงครับ วันนี้ก็อยู่บ้านครับ ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยเอามาให้เพื่อนๆชมครับ สวยครับสวย น้ำหนักพอดี โครงล่างเป็นอลูมิเนียมแข็งครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียมที่ทำปืน M16 ครับ เห็นเขาว่าเบาแต่แข็งแกร่ง น้ำหนักเบาจริงครับ ปืนกระบอกนี้เบา แต่ด้ามอวบๆสำหรับคนมือเล็กผมว่ามันจะด้ามมันจะอวบไป แต่สำหรับผมผมว่าพอดี safety ซ้ายขวาครับ ยิงได้ทั้งซิงเกิลและ double ครับ ลูกเข้ารังเพลิงก็เหนี่ยวไกได้เลย หรือจะยิงแบบ single action ก็ได้ นี่ครับ ดีครับดี น้ำหนักกำลังพอดี ยิงก็แม่นครับ โอเค ผมยิงมา ตั้งแต่ผมยิงมาก็ไม่เคยขัดลำนะครับ ยิงออกตรงนั้น สำหรับเพื่อนๆที่มองหาอยู่ก็ แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ชอบปืน เป็นที่เฟรมเป็นโพลิเมอร์ครับ แต่ผมไม่ชอบปืนโพลิเมอร์ครับ ผมชอบปืนที่เป็นโลหะครับ แล้วแต่คนชอบครับ บางคนก็ชอบโพลิเมอร์ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยน มีเฟรมปืนเปลี่ยนง่าย หาเปลี่ยนง่าย แต่นี่ก็น่าสนครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆ หากใครชอบบาเรต้าเหมือนผม ปืนพระเอกครับ ผมขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะมารีวิวเพื่อนๆชมใหม่ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อน